น้อยนะสวยนะขยับไปพอ
โอ้ยาวขาลงยาวขาลง
ขา เราลงตรง
ยาวขาลง
เลยนี่ไปไกลนี่นะ
เหมือนกัน
นั่นแหละลงอย่างนั้นอ่ะ จ้าเลย
พี่คุยลงให้นักแสดงดูหน่อยครับพี่
ลองฝึกดูก่อน มาที่
And action.
ได้เหรอ เหมือนอย่างเงี้ย ได้
ทำไมยามจับเสื้อ
เก็บแขน
ไอ้เหี้ยยาม ต้องพาผีเล่าคนโดนยิงอ่ะ
หลายอย่างเกินไป หัวก็ต้องเก็บแขนก็ต้องอย่าให้ลงขาก็ต้องเตะ อีก็ต้องกิน
Action.
หัวฟาดทีแบบ
เป็นไงบ้าง
มันตกใจอ่ะ น่ากลัว
ดู playback ไหม
เฮ้ย
เจ๋งว่านอนหันหลังให้ด้วยไม่ลงข้างด้วย
นี่แหละ
option
พี่ไปต่อแล้วเลยพอดีเลย
ขอบคุณมากพี่ยาม
เลย
หยุดแล้วตั้งตัวใหม่
เอา25เดี๋ยวรถกลับไปหน่อย
ผมชักเยอะมากเลยใช่ ต้องเป็น มันโชว์เดียว
คัดมาเดี๋ยวคอยทีนะ
เดินเยาวยายุงออกมา
ไว้นักฆ่า
And action. And action.
เจ็บไหมให้ทาย
ตัวนะ
เนี่ย ว่างอะเรา
แรงเหลือ
แรงเหลือดูสภาพ
ข้างหลังครับ แรงเหลือครับ
Action
ยังไม่
ไม่ใช่เหรอ
ฮะ หูดับเลยอ่ะ หันไปด้านข้างนี้พอดีอ่ะ
แล้วปะ